อัปเดตข่าวบ้านหม้อ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายธีรศักดิ์พานิชวิทย์ นายกอบต.บ้านหม้อ หารือหัวหน้ากองและหัวหน้ากลุ่มงานกรณีพบกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งในครัวเรือนเดียวกันจำนวน สี่ ราย และพบว่าเจ้าหน้าที่ของอนามัยได้มีการสัมผัสกลุ่มเสี่ยง ทางอบต.บ้านหม้อจึงได้ดำเนินการหยุดให้บริการชั่วคราว ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะเปิดบริการในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันพฤหัสบดีที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา นายณัชนนท์พานิชวิทย์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หก นางวิไลวรรณชมชูชื่น สมาชิกอบต.หมู่ที่หก พร้อมนายอาทิตย์เถื่อนกลิ่นนายช่างอบต.บ้านหม้อ ลงพื้นที่ตรวจสอบความคืบหน้าระยะสุดท้ายของโครงการผนังกั้นดินบริเวณฝายน้ำล้นคลองซอยหนึ่งซ้ายหนึ่งขวาของสายใหญ่ฝั่งซ้ายหมู่ที่หก ตำบลบ้านหม้อ ในวันพุธที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา นายธีรศักดิ์พานิชวิทย์ นายกอบต.บ้านหม้อ ประชุมหารือพิจารณาโครงการแผนงานกองทุนสุขภาพตำบลของอบต.บ้านหม้อ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมกับคณะกรรมการสปสช.เพื่อจะดำเนินการในขั้นตอนต่อไป ณ ห้องประชุมชั้นสอง อบต.บ้านหม้อ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมงานสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับครัวเรือนของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในตำบลบ้านหม้อ เพื่อความปลอดภัยของผู้ที่อยู่อาศัยร่วมกัน หากท่านต้องการให้เราไปพ่นฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อ ขอให้ท่านติดต่อที่คุณจุฑารัตน์นักวิชาการสาธารณสุข ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า สาม สาม สอง หนึ่ง เจ้าหน้าที่งานสิ่งแวดล้อมอบต.บ้านหม้อลงพื้นที่รับบริจาคขยะรีไซเคิลจากประชาชนอย่างต่อเนื่อง โดยมีโครงการลดปริมาณขยะในตำบลบ้านหม้อ เน้นให้ประชาชนคัดแยกขยะและนำขยะรีไซเคิลมาบริจาคเพื่อนำเงินที่ได้มาไปเป็นสวัสดิการแก่ผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาส หากท่านต้องการบริจาคขยะรีไซเคิลติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ สาม สอง สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม ห้า แล้วพบกันใหม่ในอัปเดตข่าวบ้านหม้อ ท่านสามารถติดตามข่าวสารของเราได้ทุกช่องทางตามที่ขึ้นหน้าจอได้เลยค่ะ